หมีได้คิดแผนการที่จะไปเอาเงินที่นายขโมยไปมาคืนให้ชน ชนกับหมีแอบไปขโมยรถขณะที่พ่อกำลังไปซื้อของ หมีขับรถพาชนไปที่บ้านของนายแล้วขับรถชนไปที่หน้าบ้านเต็มๆ นายที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าบ้านก็ปาบุหรี่ลงไปแล้วรีบวิ่งไปไล่จับเจ้าหมี เจ้าหมีถูกนายวิ่งไล่ตาม แต่บุหรี่ที่นายปาไปนั้นมันกระเด็นไปที่รถทำให้เกิดไฟไหม้ ชนที่แอบเข้าไปในบ้านขณะที่นายกำลังไล่ตามเจ้าหมีไป ชนก็เข้าไปเอาเงินที่นายขโมยไปคืนมาได้สำเร็จ นายรีบวิ่งกลับมาจะดับไฟที่กำลังไหม้ แม่ก็รีบวิ่งออกมาจากบ้านช่วยกันจะดับไฟ แต่ไฟแรงมากนายถูกไฟเผาไปที่ก้น นายร้อนมากรีบวิ่งกระโดดลงน้ำไปได้ทัน จากนั้นไม่นานรถดับเพลิงก็มาดับไฟไว้ได้ทัน แม่ตกใจมากรีบพานายไปส่งโรงพยาบาล แต่เมื่อไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่านายไม่เป็นอะไรมากแค่ไฟลวกตูดเฉยๆ ทายาแป๊บเดียวก็หาย พ่อที่กลับบ้านมาก็ยืนช็อกอยู่หน้าบ้านเพราะบ้านไหม้ไปได้ครึ่งหลัง แต่เงินที่เก็บอยู่ในบ้านถูกไฟเผาจนหมด ชนกับหมีดีใจมากที่ได้เงินคืนมา แต่ชนสงสารนายมากเลยไปที่โรงพยาบาลเอาแตงกวาดองไปให้นายตอนนายหลับ พอนายตื่นขึ้นก็โมโหมาก แล้วความแค้นของชนกับนายก็ได้เริ่มต้นขึ้น